วันนี้เราจะมาบอก 5 ผลไม้ช่วยบำรุงผมดำสุขภาพดีกันค่ะ 1. กล้วย สรรพคุณของกล้วยนอกจากจะช่วยบำรุงเรื่องผิวพรรณแล้ว กล้วยยังอุดมไปด้วยวิตามิน B6 และมีซิลิก้า ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ป้องกันการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้เป็นอย่างดี 2. ส้ม เป็นแหล่งของวิตามินซี ช่วยในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งจำเป็นในการเจริญของรากผม และยังช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสื่อมที่เกิดจากอายุอีกด้วย 3. อะโวคาโด มีประโยชน์ในการบำรุงเส้นผมและผิวพรรณ อุดมไปด้วยวิตามิน A D และ E พร้อมทั้งแร่ธาตุต่างๆ โพแทสเซียม ซัลเฟอร์ ซึ่งมีสรรพคุณในการบำรุงผมให้เงางาม และบำรุงผมเสียให้กลับมาสุขภาพดี โดยใช้เนื้ออะโวคาโดในการหมักผมได้อีกด้วย 4. แอปเปิลมีไฟเบอร์ สาร antioxidant ช่วยให้ผมแข็งแรง มีวิตามินอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ช่วยลดอาการผมร่วงและผมหงอกได้ 5. สตรอเบอรี่ มีวิตามินซีเยอะ ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงเงางาม ลดอาการเกิดรังแคได้ดีค่ะ หลังจากดูแลสุขภาพกันแล้ว agenity ผู้ช่วยในการจัดการทุกปัญหาผมหงอกไม่ให้มาทักทายเราก่อนวัยอันควร เร่งเม็ดสีดำจากภายใน ไม่ใช่การย้อมปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง สนใจติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ